ค่ะที่ค่อนข้างจะมีชื่อเสียงเลยทีเดียวในปัจจุบันนี้นะคะซึ่งสิ่งที่เราจะนำมาฝากท่านผู้ชมทางบ้านทุกท่านในวันนี้ก็หนีไม่พ้นพืชสมุนไพรที่มีชื่อว่าโมริงกาหรือว่ามะรุมนั่นเองค่ะ
ค่ะมะรุมนะคะบางบ้านอาจจะปลูกไว้นะคะที่บ้านตัวเองแล้วก็
ค่ะ
ถ้าหากว่า จะทานแบบสดๆก็คือนำไปแกงส้มก็ได้นะคะก็จะได้คุณประโยชน์แต่ว่าเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยบางครั้งบางคราเราไม่มีเวลานะคะที่จะไปหามะรุมมาแล้วก็มาทานกันแบบสดๆก็เลยนะมีมะรุมนะคะที่
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มีกระบวนการผลิตเรียกว่านะ
ค่ะ
Premium Freeze Dry ก็คือทำให้แห้งแล้วบรรจุในแคปซูลนะคะคุณผู้ชมสังเกตดีๆว่านะตัวนี้
ค่ะ ค่ะ
มีประโยชน์ต่อสุขภาพมากนะ
ใช่ค่ะในเรื่องราวของมะรุมเนี่ยหลายๆท่านอาจจะทราบแล้วนะคะว่ามะรุมเนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์หรือว่าเป็นพืช
ค่ะ
ที่มีคุณสมบัติมากมายมีคุณประโยชน์มากมายแล้วที่ส่วนสำคัญก็คือมะรุมเนี่ยยังนำเราสามารถนำชิ้นส่วนต่างๆของมะรุมเนี่ยตั้งแต่ ยอดยันรากเลยทีเดียวค่ะพี่แหม่มนำมาใช้ปรุงอาหารหรือว่าใช้เป็นยารักษาโรคได้ไม่จำเป็นต้องใช้ยาหรือสารเคมีใดๆเลยนะ
ค่ะ ค่ะแต่ถ้าหากว่าปลูกเองอาจจะลำบากสักนิดหนึ่งเพราะว่า
ค่ะ ใช่
พันธุ์ของมะรุมเนี่ยบางคนบอกว่าไม่รู้ว่าจะไปหาซื้อได้จากไหนนะคะเอาแบบง่ายๆแล้วก็ได้ประโยชน์จริงๆก็คือนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
มะรุมที่ถูกบรรจุไว้ในแคปซูลรับประทานกันง่ายๆนะคะคุณผู้ชม2แคปซูลนะ
ค่ะ
ต่อวันก็จะช่วยปรับสมดุลให้กับร่างกายนะคะเรื่องความสมดุลในร่างกายบางคนนะคะก็ไม่เข้าใจว่าเอ๊ะเราป่วยเป็นนั่นเป็นนี่ไม่รู้จะแก้กันอย่างไรไปหาคุณหมอไปพบแพทย์มาก็แล้วแต่ว่าไม่ดีขึ้นเพราะฉะนั้นหันมาดูแลตัวเองแบบวิถีไทยๆก็คือพึ่งสมุนไพรไทยน่าจะดีกว่า
ค่ะ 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 ค่ะและหลายๆท่านเนี่ยอาจจะไม่ทราบนะคะว่าเจ้าใบมะรุมเนี่ยมีคุณประโยชน์ต่อร่างกายมากมายเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นการนำมาทำเป็นชามะรุมนะคะหรือว่าการนำมาตากแห้งแล้วก็บดทำเป็นแคปซูลแต่ผลิตภัณฑ์มะรุมที่ผ่าน กระบวนการ Premium Freeze Dry เนี่ย
ค่ะ
มันไม่ใช่การตากแห้งธรรมดานะคะเป็นการใช้ความเย็นในการสกัดเอาความชื้นออกจากผลิตภัณฑ์ตัวนี้ค่ะจึงทำให้สรรพคุณทางยาของมะรุมเนี่ยยังอยู่ครบถ้วนสมบูรณ์และใบมะรุมนี่เองค่ะ
ค่ะ
หลายๆคนอาจจะไม่รู้ว่ามีโปรตีนสูงเทียบเท่ากับการรับประทาน โปรตีนจาก พืชชนิดถั่วแล้วก็โปรตีนที่ได้จากเนื้อสัตว์เลยทีเดียวโดยที่เราไม่จำเป็นต้องรับไขมันจากเนื้อสัตว์เลยนะคะพี่แหม่มคะ
ค่ะก็นะคะเป็นวิธีการง่ายๆนะที่คุณผู้ชมนะคะสามารถ ทำได้ด้วยตัวเองนะคะเราหลีกเลี่ยง
ค่ะ
อาการเจ็บป่วยต่างๆและก็ไม่อยากไปหาหมอไม่อยากไปพบแพทย์ก็ใช้วิธีแพทย์แผนไทยนี่แหละค่ะที่ต้องพึ่งสมุนไพรไทยเข้ามาช่วยดูแลรักษาอีกทางหนึ่งด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
วิธีการนะคะที่บอกว่าทำไมถึงเป็นพรีเมียมนะ freeze dry เพราะว่า เทคโนโลยีเหล่านี้ไม่ได้เกิดขึ้นในหลายๆประเทศแต่โชคดีค่ะที่คนไทยนะคะเรามีโรงงานที่ผลิตมารุมแคปซูลโดยใช้ระบบ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
freeze dry ที่ว่านี้นะคะ
ใช่ค่ะ
เป็นที่แรกของโลกด้วยนะคะอยู่ที่จังหวัดลำพูน
ค่ะ ใช่ค่ะ อยู่ทางภาคเหนือของบ้านเรานี่เอง เป็นเทคโนโลยีที่นำเข้าจากประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ โดยนักวิจัยชาวอเมริกันนั่นเอง แต่ว่าเทคโนโลยี freeze dry เนี่ยหลายๆคนอาจจะเคยได้ยิน อาจจะเคยรู้ว่าหลายๆที่เขาก็มีกัน
ค่ะ
แต่เทคโนโลยี premium freeze dry ที่เรามีเนี่ยนะคะ จะแตกต่างจากเทคโนโลยี freeze dry อื่นๆ ก็คือเราจะมีการใช้ในเรื่องของความเย็นนั่นเอง
ค่ะ
นำมาสกัดในเรื่องราวของความชื้นออกจากพืชผลผลิตภัณฑ์ที่เรานำมาใช้ที่สำคัญจะมีการควบคุมในเรื่องของการเก็บเกี่ยวผลผลิตนะคะ ก็คือจะมีการเก็บเกี่ยวพืชพันธุ์ต่างๆเหล่านี้ ให้มันได้ตามระยะเวลาหรือว่าพืชพันธุ์ที่มันเจริญเติบโตได้เต็มที่นั่นเองค่ะ นอกจากนี้พืชพันธุ์ที่เราเก็บมานะคะ จะต้องเป็นพืชพันธุ์ที่สดใหม่และเป็นการเก็บรักษามาไม่เกิน 24 ชั่วโมงค่ะพี่แหม่ม
ค่ะ เห็นไหมคะว่าเรื่องราวของสมุนไพรไทยนะคะเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวเรามากเพียงแต่ว่าคุณผู้ชมจะเลือกหยิบมาใช้ในคราวที่จำเป็นหรือว่าลองศึกษานะคะ
ค่ะ
สมุนไพรแต่ละตัวก่อนก็ได้นะคะแต่สิ่งที่นำมาให้คุณผู้ชมได้ชมในตอนนี้แล้วก็ได้แนะนำไปนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อยากให้มั่นใจ 100% ว่า
ค่ะ
สมุนไพรไทยสามารถที่จะช่วยคุณได้จริงๆนะคะถ้าสมมุติว่าคุณหาวิธีอื่นไม่ได้แล้วนะคะก็งดยาแล้วหันมาพึ่งสมุนไพรไทยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนนะ อื่นๆนะคะที่
ค่ะ
เป็นคุณประโยชน์มาจากผลมะรุม
ค่ะ
นะก็ยังมีอีกหลายคนอาจจะเคยได้ยินก็คือเรื่องของ ครีมที่สกัดโดยมะรุมนะจะช่วยยับยั้งเรื่องการชะลอการแก่เกินวัยได้ด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะชะลอในเรื่องราวของผิวพรรณที่อาจจะเสื่อมลงตามระยะเวลาหรือว่าตามอายุของเรานั่นเองค่ะ
ค่ะ
อย่างที่ได้ทราบกันแล้วนะคะว่าผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยผ่านกระบวนการกรรมวิธี freeze dry มานะคะ อย่างที่เราเห็นนะ อาจจะเห็นแบบเป็นกล่องๆเยอะแยะมากมายผลิตภัณฑ์แบบนี้นะ
ค่ะ
แต่ว่า ท่านผู้ชมคะมั่นใจได้เลยว่าผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยจะต้องปลอดภัยอย่างน้อยอย่าง 100% เลยทีเดียวนะ เนื่องจากเราได้รับการอนุมัติจากอย.เรียบร้อยแล้วว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ปลอดภัยต่อสุขภาพของผู้ใช้อย่างแน่นอนค่ะ ไม่เจือปนเกี่ยวกับสารเคมีใดๆอย่างสิ้นเชิงเลย ก็เป็นการอบแห้งจาก ใบมะรุม 100% เลยค่ะ
ค่ะและเพื่อเป็นการเพิ่มความเชื่อมั่นนะคะให้กับคุณผู้ชมนะคะในเรื่องของสมุนไพรไทยเรามีนะคะภาพของกระบวนการผลิตสมุนไพรไทยมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันถ้าพร้อมแล้วไปชมพร้อมๆกันค่ะ
Welcome to beautiful Thailand, the land of smiles. In the next few minutes, we wanted to share with you a short story about why we moved ourselves and our company into the hill tribe areas of northern Thailand. As you can see, the scenery and the people are beautiful. However, little known to the Western world are some of the Orient's most amazing secrets. They come in the form of indigenous herbs, which have grown and been cultivated by local hill tribe people in this region for hundreds of years. Until recently, these herbs and their amazing qualities were virtually unknown in the Western world.
My name is Dan Foxman, and I'm the Managing Director of Thai Freeze Dry Company Limited in Chiang Mai, Thailand. I moved here about 10 years ago from the United States, always having had a really strong interest in natural agriculture and herbs. And what I found here was just amazing. I found some herbs that helped people tremendously, very effectively, very quickly. And my background in freeze drying made it just a logical extension to say, bring these freeze dry machines over here. We've got to process these herbs in the best possible way so as not to lose any of the potency that they naturally possess. Right now, we're in a mountainous area of northern Thailand, and Jiaogulan grows here naturally, and it's not cultivated, so we call this ethically wild harvesting, which means that we pick it out of the jungle and are careful not to pull out roots, etc., so that it grows back again. Our process is all about quality, starting with the mountains where we go to pick these herbs. Right now, we're making sure we get only mature Jiaogulan, and this is the perfect time to be picking the Jiaogulan.
After we pick it, we're taking out any leaves and stems that shouldn't be here. When it gets to the factory, it will be laid out on tables and very carefully, again, picked through to make sure there's no leaves, no sticks, nor stems or anything that shouldn't be here. And then it will be washed in a tumbling machine. So we'll wash it with a pure water, and at that point we'll be ready to dry the Jiaogulan with our active freeze-drying process, which is actually designed for pharmaceuticals and produces the best quality herbal product that's humanly possible as far as our technology exists today. We've experimented with and developed a process that's called active freeze drying, which is one step past the standard shelf drying, which are used by just about everybody today. In the active freeze drying process, the product doesn't sit on a shelf, one piece on top of another, and dry. It's moving around inside a product chamber. And because it's flying around inside the chamber, it has very much more surface area exposed, and you get a very high rate of sublimation, which is the process by which this product is dried while it's frozen. These herbs, because they grow in the immediate vicinity of our factory, we can harvest them when they're fully mature, not before, not after, and we can get them into the freeze-dry process here in our factory well within 24 hours. In addition to Jiaogulan, we have a number of other fantastic herbs, one of which is Amala or Amalaki, which is part of the 5,000-year-old Ayurvedic tradition. It's an incredibly simple system. Nothing's added, nothing's extracted. It just is what it is. All we've done is remove the water by a process that doesn't destroy the benefits of the herbs and botanicals. Our herbs are very well known and used for a long time in Asia, but fairly unknown to the West. So in a sense, we're really bringing you Asia's herbal secrets, and we hope you'll try them and see what they do for you. I take them all every day. <laughs>
Our new scientific breakthrough has the power of nature to help you live better, look better, feel better. We at Thai Freeze Dry believe the best business plan is to truly help people. Let us help you to help others.
Thank you for spending time with us here in northern Thailand at Thai Freeze Dry. Sawadee krap!
ค่ะเป็นไงบ้างคะกับภาพกรรมวิธีการผลิตโดยเทคโนโลยี Premium Freeze Dry ของเราค่ะ น่าจะเพิ่มความมั่นใจให้กับท่านผู้ชมได้ไม่มากก็น้อยนะคะ กับกรรมวิธีอันสะอาดและทันสมัยเป็นเทคโนโลยีจากอเมริกาเลยทีเดียวค่ะพี่แหม่มคะ
ค่ะแม้ว่ามะรุมนะคะคุณผู้ชมจะเป็นพืชที่นะแต่ละคนสามารถหยิบหามาได้ง่ายดายนะคะหรือว่าบางบ้านก็อาจจะมีแล้วก็บางคนก็ไปหยิบเลือกเอาใบนะคะมาตากแห้งเองแต่ก็อาจจะไม่ได้ผลสักเท่าไหร่นักนะคะเพราะว่ากระบวนการตากแห้งหรือว่าทำแห้งด้วยวิธีอื่นๆอาจจะทำให้คุณค่าของ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สมุนไพรที่ชื่อว่ามะรุมนะคะ
ค่ะ
เหลืออยู่ไม่มากเท่าไหร่นัก
ใช่ค่ะดังนั้นนะคะมันมีความจำเป็นค่ะที่เราจะต้องใช้เทคโนโลยี Premium Freeze Dry นี้ในกระบวนการหรือว่ากรรมวิธีการผลิตของเราค่ะเนื่องจากเราจะได้คงคุณค่าคุณสมบัติอันดีทางสมุนไพรหรือว่าทางคุณประโยชน์ต่างๆของโมริงกาหรือว่ามะรุมนี้ไว้อย่างครบถ้วน 100% และให้มากที่สุดคุ้มค่ากับราคาและก็คุณสมบัติที่เราได้พูดไปเมื่อสักครู่ค่ะ
ค่ะและมะรุมนะคะก็ถือว่าเป็นพืชที่มหัศจรรย์มากนะคะเมย์นะคะมีคุณสมบัติในการรักษาโรคภัยได้บรรเทาได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ในตัวของมะรุมเองก็จะมีนะคะทั้งวิตามิน A จะใช้บำรุงสายตานะคะอาจจะเป็นตระกูล
ค่ะ
เดียวกับผักบุ้งอะค่ะเป็นวิตามิน
อา
A นะคะแต่ว่าจะสามารถบำรุงสายตาได้มากกว่าแครอทถึง3เท่าด้วยกัน
ค่ะ โอ้โฮถือเป็นคุณสมบัติที่หลายๆคนอาจไม่ทราบนะทานผักบุ้งอยู่ทุกวันเนี่ย
นะคะ ค่ะ
แล้วมีมะรุมอยู่หน้าบ้านแต่ก็ไม่รู้ว่านอกจากผลมะรุมแล้วใบตากแห้งแล้วเนี่ยมะรุมยังมีวิตามินเอสูงอีก
งั้นทานพร้อมกันก็ได้ค่ะ
ใช่ค่ะ
นอกจากวิตามิน A แล้วนะคะวิตามิน C ที่หลายคนบอกว่ามีอยู่ใน จำพวกส้ม
ส้ม
ในมะรุมก็มีเหมือนกันฮะ
ฝรั่ง ค่ะ
ปรากฏว่าสามารถช่วยป้องกันหวัดนะคะได้7เท่าของส้ม
ค่ะ
ไม่น่าเชื่อนะคะ
โอ้ ไม่น่าเชื่อนะคะ นอกจากนี้นะคะ เรื่องราวของมะรุมเนี่ยยังจะมีการนำมาใช้เพื่อรักษาโรคขาดสารอาหารในเด็กได้อีกด้วยค่ะ
ค่ะ
เนื่องจากคุณสมบัติอย่างที่เมย์ได้กล่าวไปเมื่อช่วงแรกแล้วว่ามะรุมมีโปรตีนในปริมาณที่สูงสูงกว่าโปรตีนที่อยู่ใน เนื้อสัตว์แล้วก็โปรตีนในถั่วหลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่ทราบนะคะพี่แหม่มในส่วนตรงนี้นะ
ค่ะ
เนื่องจากมันเป็นพืชนะ เราจะคิดว่าเอ๊ะพืชอะไรกันถึงจะมีโปรตีนสูงขนาดนี้นะ สูงกว่า โปรตีนที่มีอยู่ในเนื้อสัตว์ แต่การทานมะรุมหรือว่าใบมะรุมในส่วนที่ต้องการเสริมโปรตีนตรงนี้นะคะ
ค่ะ
มันจะช่วยให้เราไม่ต้องรับในเรื่องของไขมันที่ไม่จำเป็นต่อร่างกายไปในขณะที่ได้รับโปรตีนในขั้นสูงเช่นเดิมค่ะ
ค่ะ แล้วถ้าหากว่าได้โปรตีนเรียบร้อยแล้วนะคะอีกอย่างหนึ่งที่จะได้ก็คือแคลเซียมนะคะ
ค่ะ
หลายคนเริ่มป่วยเป็นโรคกระดูกพรุนนะคะเพราะฉะนั้นถ้าไม่ชอบดื่มนมนะคะ
ค่ะ
ก็บำรุงร่างกายด้วยมะรุมก็ได้เพราะว่านะคะกระดูกนะคะ
ใช่ค่ะ
เมื่อได้รับมะรุมไปปรากฏว่าเกิน3เท่าของนมสด
คือมีแคลเซียมสูงกว่า 3 เท่าของในนมสด ซึ่งหลายๆคนอาจจะเคยได้ยินนะคะกับอาการแพ้โปรตีนในนม
ค่ะ
ซึ่งมะรุมเนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นอีกทางเลือกหนึ่งเลยทีเดียวที่เหมาะสำหรับคนที่มีอาการแพ้โปรตีนในนมค่ะ
ค่ะ
คุณเจนจะได้รับแคลเซียมที่ได้จากพืชผักสมุนไพรอย่างเช่นมะรุมนี้ได้สูงกว่า 3 เท่าของในนมเลยทีเดียวค่ะ และราคาไม่แพงอีกด้วยนะคะ
ค่ะ อย่างในต่างประเทศนะคะคุณผู้ชมอย่างเช่นที่ญี่ปุ่นเขาก็จะไปนะคะหาใบมะรุมเพื่อที่จะนำมาเป็นชาได้ด้วยนะคะระบุบอกว่าดื่มแล้วจะช่วยแก้ปัญหาเรื่องปากนกกระจอกได้นะคะแก้โรคหอบหืดอาการปวดหูและก็ปวดศีรษะระบบทางเดินอาหารและก็ช่วยในเรื่องของการระบายกากนะคะนี่เป็นประเทศญี่ปุ่นส่วนที่อินเดียนะคะหญิงตั้งครรภ์ส่วนใหญ่นิยมจะรับประทานใบมะรุมเพื่อที่จะเสริมธาตุเหล็กนะคะ
ค่ะ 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 ค่ะ
ขณะที่ฟิลิปปินส์นะคะบอตสวานาหญิงที่เลี้ยงลูกด้วยนมจะกินแกงจืดใบมะรุมนะจะช่วยทำให้เกิดน้ำนมแล้วก็เพิ่มแคลเซียมให้กับมารดาด้วยค่ะ
โอ้โห นับเป็นคุณสมบัติที่หลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่เคยทราบกันมาก่อนนะคะสำหรับเจ้าพืชมหัศจรรย์โมริงกาหรือว่ามะรุมนี้นะคะพี่แหม่มสำหรับวันนี้เราก็นำมาฝากท่านผู้ชมกันหลากหลายรูปแบบเลยทีเดียวในเรื่องของสรรพคุณและคุณประโยชน์ของโมริงกาหรือว่ามะรุมค่ะและขอย้ำกันอีกครั้งสำหรับเทคโนโลยี
ค่ะ
Premium Freeze Dry นี้นะคะจะทำให้ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยได้มีคุณสมบัติหรือว่าคุณภาพจากสรรพคุณทางยาของโมริงกาหรือว่ารุมเนี่ยอยู่เต็ม 100% โดยไม่ต้องกลัวในเรื่องของสารเคมีตกค้างหรือว่าสารเคมีเจือปนแต่อย่างใดด้วยค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะทั้งหมดนี้ก็คือรายการเมืองไทยเอนไซโคลพีเดียนะคะที่จะทำให้คุณผู้ชมได้พบกับสาระและความรู้เรื่องของสมุนไพรไทยด้วยละค่ะสำหรับช่วงนี้หมดเวลาของเราสองคนแล้วนะคะกลับมาพบกับรายการได้ใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
เหรียญพลังสุภมงคล คือเหรียญพลังที่มหาชนให้การยอมรับ พลังธรรมชาติที่สามารถทำให้มนุษย์สัมผัสกับประสบการณ์จริงได้ว่า เป็นสิ่งที่มีคุณค่ายิ่งต่อการดำรงชีวิตประจำวัน ด้วยพลังที่ช่วยให้ร่างกายสดชื่น แข็งแรง และมีพลังทั้งการนั่ง การเดิน การนอน หรือการทำงานโดยทั่วไป รวมทั้งการทำงานที่ต้องอาศัยความคิด และการทำงานที่ต้องอาศัยสมาธิ ตลอดจนการช่วยให้คนเรามีพลังในร่างกาย ที่แข็งแรงพอที่จะต้านทาน พลังขยะหรือที่เรียกว่ามลภาวะจากคลื่นพลังแม่เหล็กไฟฟ้า ซึ่งกำลังเป็นสิ่งที่กังขาของเหล่าบรรดา นักวิทยาศาสตร์และวงการแพทย์ว่าจะหลีกเลี่ยงหรือป้องกันภัยเหล่านี้อย่างไรดี เพราะระบบไอทีกำลังก้าวล้ำหน้า แต่ชีวิตของประชากรโลกกำลังตกอยู่ในความเสี่ยง ซึ่งกำลังเป็นอันตรายที่หลายฝ่ายกำลังวิตกอยู่ในขณะนี้ จากประสบการณ์ของผู้ใช้จากทั่วโลก และผู้คนจำนวนมากในสังคมไทย ยังส่งผลให้เหรียญพลังสุภมงคล ซึ่งเป็นต้นแบบของเหรียญพลังจากธรรมชาติ ที่ถูกนำมาบรรจุไว้ในวัสดุพิเศษด้วยเทคโนโลยีชั้นสูง ในรูปแบบของเหรียญหรือกระติกโลหะบรรจุน้ำดื่มที่มีพลัง ได้รับการยอมรับอย่างล้นหลาม และท่ามกลางการยอมรับจากมหาชน จึงส่งผลให้มีการผลิตของลอกเลียนแบบเพียงรูปลักษณ์ภายนอกอย่างมากมาย ซึ่งถือว่าเป็นการทำลายโอกาสที่ดีของผู้บริโภคที่ไม่รู้เท่าทัน ณ วันนี้เหรียญพลังสุภมงคลต้นฉบับของแท้ที่ไม่มีผู้ใด หรือเทคโนโลยีใด ๆ ที่จะสามารถลอกเลียนแบบพลังดังกล่าวได้กำลังเหลือเพียงล็อตสุดท้ายเท่านั้นเพียงหนึ่งเดียว ซึ่งยากที่จะหาซื้อได้อีกในภายภาคหน้า โปรดกรุณารีบติดต่อเป็นเจ้าของเหรียญพลังสุภมงคล ต้นฉบับเหรียญพลังธรรมชาติของแท้พลังแห่งชีวิต ซึ่งเป็นต้นฉบับจริง ติดต่อด่วน 089 735 5856 089 735 5856 081 808 6530 081 808 6530
คุณประโยชน์ที่เลอค่าจากสมุนไพรยกกระชับและปรับความสมดุลของร่างกาย พีผ้าใช้ทาหรือลูบไล้เบาๆ เนื้อครีมจะซึมเข้าสู่ผิวหนังอย่างรวดเร็ว ใช้ทาบริเวณที่ต้องการยกกระชับเพื่อปรับสัดส่วนของร่างกายให้สมดุล พีผ้าถ้าทาบริเวณหน้าท้องและเอว หน้าท้องและเอวจะลดลงอย่างรวดเร็วและเห็นได้ชัด ถ้าทาที่หน้าขาหนีบหรือบริเวณเอวด้านหลัง นอกจากต้นขาจะเล็กลงแล้ว ยังได้สมรรถภาพทางเพศทั้งหญิงและชายที่ดีขึ้น ถ้าทาที่ใต้คางและรอบลำคอ กล้ามเนื้อใต้คางก็จะตึงกระชับขึ้น ใบหน้าจะเต่งตึงเป็นธรรมชาติ ริ้วรอยตีนกาก็จะเลือนหายไปอย่างเห็นได้ชัด ถ้าทาเบาๆ รอบเต้านมหรือใต้ราวนม ก็จะทำให้มีความเต่งตึงกระชับอย่างเป็นธรรมชาติ ซึ่งสามารถสังเกตเห็นได้อย่างชัดเจน พีผ้านำความสุขให้กับทุกเรือนร่างที่ต้องการสร้างเสน่ห์ให้หวนคืนสู่วัยหนุ่มวัยสาว เพราะจะช่วยปรับและกระชับทุกสรีระให้ได้สัดส่วน ทาที่ผิวหนังแต่ยังคงให้คุณค่าต่อสุขภาพภายในร่างกายอย่างลึกซึ้งทำให้กลไกการไหลเวียนของโลหิตและของเหลวในร่างกายสามารถทำงานได้อย่างสมบูรณ์ได้ดียิ่งขึ้น ภายนอกดูสดใสเปล่งปลั่ง ภายในยังรู้สึกได้เป็นอย่างดี พีผ้ายังมีประสบการณ์ดีๆแก่ชีวิตของผู้คนที่หลากหลาย มากมายเกินที่จะบรรยาย ขอเชิญท่านมาร่วมกันเป็นตัวแทนจำหน่ายพีผ้ากันดีกว่า โฆษณาฟรีตลอดระยะเวลาการเป็นตัวแทนจำหน่าย มีระยะเวลารับประกันความสำเร็จ และตัวแทนจำหน่ายก็ไม่ได้เผชิญกับความเสี่ยงอะไรเลย ติดต่อเป็นตัวแทนจำหน่ายพีผ้าได้ทุกพื้นที่ทั่วประเทศ 081 562 0795 081 562 0795 และ 089 735 5856 089 735 5856
7 ข้อดีที่ควรพิจารณาในการเป็นเจ้าของธุรกิจด้านสุขภาพและความงาม ด้วยสมุนไพรยกกระชับปรับความสมดุลของร่างกาย พีผ้า สามารถช่วยให้ท่านเป็นเจ้าของธุรกิจขนาดย่อมได้อย่างง่ายๆ